การมาที่ที่เดียวเราจะได้ประสบการณ์ 20 ปีนั้นในเวลาอันสั้น แล้วก็ได้ตรงคอนเซ็ปต์ ครับผมรองศาสตราจารย์ดรจารุวัฒน์เจริญจิตครับ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยคณะวิศวกรรมศาสตร์มทรศรีวิชัยครับ เนื่องจากหลักสูตรที่ว่าด้วยการขนส่งทางรางนะครับ ก็ทราบมาได้จากประวัติของหน่วยงานนี้ว่ามีการทดสอบหรือว่าการวางมาตรฐานระบบรางมาโดยตลอด แล้วก็มีเครื่องมือที่ทันสมัยที่สามารถปูพื้นฐานของการเรียนการศึกษาในระดับขนส่งทางรางได้ ซึ่งทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราเนี่ยก็มีระบบขนส่งทางรางในงานโยธา คาดการณ์ว่าถ้าการอบรมที่นี้จะส่งผลต่อการพัฒนาการเรียนการสอน และก็วางระบบมาตรฐานของระบบรางต่อไปในอนาคตได้ครับ ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยได้ลงทุนเกี่ยวกับครุภัณฑ์ทางด้านการทดสอบระบบงานโยธาไว้จำนวนมาก การมาที่ที่เดียวเราจะได้ประสบการณ์ 20 ปีนั้นในเวลาอันสั้น และก็ได้ตรงคอนเซ็ปต์มีข้อควรระวังอย่างไร มีแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องอย่างไร ในการใช้งานอย่างรวดเร็วในที่สุดครับ ประทับใจในคอร์สนี้ก็คือความมุ่งมั่นของวิทยากรนะครับ แล้วก็ทีมงานที่ให้ ความรู้และการปฏิบัติฝึกปฏิบัติอย่างเป็นกันเอง และก็ ลึกทุกจุดมิติ และมี trick ในการทดสอบให้เราได้เรียนรู้อย่างฉับไวจากประสบการณ์ของเขาเองได้เร็วที่สุดครับ ในส่วนของการอบรมในคอร์สนี้ครับผมก็มีความมั่นใจว่าผู้ที่เข้าอบรมในคอร์สนี้จะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่จากประสบการณ์ของ ผู้สอน และก็ประสบการณ์ของการปฏิบัติงานในเรื่องของระบบราง หรืองานทดสอบมาตรฐานทางกลทางโยธาต่างๆนี่ในระยะเวลาอันยาวนาน ซึ่งประสบการณ์นี้ถือว่าสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือว่าข้อนำแนะเสนอที่ดีที่สุดในระยะเวลาอันสั้นที่สุดเลยครับผม